สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ตุ๊กชาวนาฝึกหัด จะพามาดูข้าวเรื้อนะคะ ในนาแปลงนี้นะคะ เป็นแปลงนาสำหรับเพาะกล้าแล้วก็ไว้ทดลองปลูกข้าวที่เราพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นนะคะ ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณหนึ่งงานนะคะ ส่วนข้าวเรื้อที่งอกขึ้นก็จะมีแค่เฉพาะบริเวณนี้นะคะ จะเป็นตัวอย่างของข้าวขาว ข้าวเหนียวขาวนะคะ ในแปลงจะสังเกตว่ามีแค่ไม่กี่กอนะคะที่ เจริญเติบโตอยู่ตอนนี้ ซึ่งในระยะแรกก่อนที่จะมีน้ำนะคะ ก่อนอช่วงประมาณต้นปี จะมีข้าวเรื้อขึ้นเยอะกว่านี้นะคะ แต่ด้วยความแล้งแล้วก็สภาพอากาศที่ร้อนจัดดินเค็มแล้วก็ดินเหนียวทำให้ต้นกล้าเล็กๆเหล่านั้นทยอยตายไปนะคะ ต้นไหนที่ทนไม่ไหวก็ตายไป ส่วนที่เหลืออยู่นี่ก็คือผู้รอดชีวิตนะคะ ตุ๊กจึงมีแนวคิดว่าจะต้องลองขยายพันธุ์ดูเพราะธรรมชาติช่วยเราคัดเลือกไปแล้วในส่วนหนึ่งนะคะ ในนาข้าวที่เราปลูกข้าวกันตรงนั้น ก็จะมีข้าวเรื้อขึ้นมาให้เห็นเพียงไม่กี่เมล็ดนะคะ นี่ก็คือข้าวเรื้อที่เกิดจากที่งอกขึ้นมาจากข้าวหนึ่งเมล็ดนะคะ อยู่ในกอเดียวกันแบบนี้ ต้นนี้จะงอกขึ้นมาตั้งแต่ประมาณเดือนมกราคมนะคะ ผ่านช่วงแล้งช่วงเมษาช่วงร้อนสุดๆมานะคะ ดูได้จากใบที่ตายพอดีฝนตกลงมาสองคืน มีน้ำในนา ก็ถอน ตุ๊กก็เลยรีบถอนขึ้นมานะคะ แล้วมาทำการขยายต่อ เมล็ดนี้แตกกอดีมากเลย เดี๋ยวเราจะมาฉีกนะคะ ล้างรากแล้วก็ฉีก จากนั้นแล้วก็จะนำไปปักดำเพื่อขยายต่อนะคะ ตัวนี้จะเป็นข้าวเหนียว เอฟ สอง นะคะ กอนี้จะเป็นเหนียวขาว จากการคาดการณ์ว่าในปีนี้จะมีฝนมาตอนนี้แล้วก็จะแล้งทิ้งช่วงอีกยาวนานกว่าหนึ่งเดือนกว่าถึงสองเดือน ถ้าต้นกล้าข้าวชุดนี้รอดนะคะ ตัวเนี้ยจะเป็นพันธุ์ข้าวที่อึดและถึกทนมากเลยนะคะ ทีนี้เราก็เหลือแต่มาดูว่าผลผลิตจะอร่อยไหม รสชาติจะเป็นยังไง ตรงตามที่เราตั้งสมมุติฐานไว้ไหมนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราล้างแล้วเราก็จะเห็นต้นข้าวนะคะ กีบข้าว นี่นะคะ เรา เราจะไม่ฉีกอันที่อ่อนอย่างนี้นะคะ แบบถ้า ถ้าวิธีตุ๊กนะคะ ก็คือ เอา เราเอาเปอร์เซ็นต์รอดอะค่ะ ไม่เน้นที่จำนวนมาก เพราะเอาที่เปอร์เซ็นต์รอด แล้วก็หาดูว่า เนี่ยนะคะ ร่องมีตรงไหน แล้วเราก็ค่อยๆฉีกนะคะ จับใกล้ๆแบบนี้ นี่นะคะ เราก็จะเห็นเขาออกมา เป็นต้นแบบนี้นะคะ อ่า นี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่คือต้นแม่ของเขาที่เราฉีกออกนะคะ ก็ถ้าไปโดนหน่อเล็กๆ เขาก็จะหักแบบนี้นะคะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็เอาต้นใหม่ที่แตกขึ้นมาได้นะคะ นี่ เราก็จะทำการค่อยๆฉีกไปเรื่อยๆนะคะ นะคะ ทำไมถึงต้องล้างดินออก เพราะเราจะได้มองเห็นโคนตรงนี้นะคะ นี่ ฉีกออกมาเลย นี่นะคะ นี่เราก็จะใส่ไปเป็นกอแบบนี้ได้ เพราะว่าพื้นที่ที่เราจะไปปลูกเพิ่มไม่เยอะนะคะ ปลูกที่เบิร์ม ตามคลองไส้ไก่ นี่นะคะ แล้วก็เราก็จะดู นี่จ้ะ คือถ้ามีเมล็ดพันธุ์น้อยนะคะ เรารู้อายุข้าว เราก็สามารถวางแผนเพาะได้เดือนหนึ่งก็มาขยาย เดือนหนึ่งก็มาขยาย แล้วก็จะได้เนื้อที่หรือปริมาณต้นข้าวที่ ที่ปลูกเยอะขึ้นนะคะ นี่ อันนี้แยกได้อีกนะคะ แต่ดูก่อนตุ๊กจะยังไม่แยกตอนนี้ เพราะว่าพื้นที่ปลูกตุ๊กไม่เยอะ ดูก่อนว่าถ้าลงไปแล้วยังเหลือที่ว่างเยอะ ตุ๊กถึงจะมาฉีกทีหลัง แต่ถ้าลงไปแล้วพอดีกับที่ที่เรามี เราก็จะไม่ฉีกปล่อยให้เขาโต น้องเขาโตแบบนี้เลยนะคะ แต่ก่อนปลูกเราก็จะต้องมาตัดใบตรงนี้ออกด้วยนะคะ เพราะว่าที่นี่ลมแรงถ้าเราไม่ตัด เราปลูกลงไปแล้วลมมันโยก โยกพัดทำให้ต้นกล้าลอยขึ้นได้นะคะ เนี่ยค่ะ วิธีการ วิธีการตามแนวทางที่ตุ๊กทำอยู่นะคะ วิธีการของชาวนาฝึกหัด นี่นะคะ นี่ค่ะ อ่า เดี๋ยวเรา เราได้เห็นชัดๆ นี่นะคะ ก็จะมีต้นแม่แล้วอันนี้คือหน่อ นี่นะคะ อย่างตัวนี้ เราก็จะแยกได้อีกนะคะ นี่ อันเนี้ยหน่อเล็กๆเนี้ยเราเอามากับต้นนี้ได้ค่ะ ดูว่าเขาจะไปทางไหน ถ้ามาทางนี้เขาขาด เพราะว่าเขาติดอยู่กับต้นนี้นะคะ เราก็เอามาทางนี้ อ่า เสร็จแล้ว ถ้ารากยาวเราตัดได้นะคะ สมมติว่าดินเรามันไม่นุ่มมากอะค่ะ พอเราปักลงไปเดี๋ยวเขาหัก เราสามารถตัดออกตรงนี้ได้นะคะ ตัดตรงนี้ อย่าลืมตัดใบด้วยนะคะ เราก็ล้าง อันนี้คือข้าวจากหนึ่งเมล็ดนะคะ พอเรามาแยกแล้วเราก็จะได้กี่ต้นเนี่ย อันนี้แยกได้อีกนะคะ แต่ตุ๊กจะยังไม่แยก จะดูพื้นที่ก่อนว่าตรงที่ปลูกจะมีเนื้อที่เหลือเยอะไหม ถ้าเหลือเยอะเราจะมาฉีก แต่ถ้าเราปลูกไปแล้ว มันเหลือที่ไม่เยอะเราก็จะลงแบบนี้เลยนะคะ อย่าลืมตัดใบด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้แยกได้อีกนะคะ นี่ แปด เก้า สิบ อันนี้ก็แยกได้นะคะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ได้อีก สิบหกกอนะคะ แล้วพอถ้ามีน้ำดีๆ สมมุติเรามีข้าวแค่หนึ่งเมล็ด เราแยกครั้งแรกได้ สิบหก กอ ถ้าเนื้อที่ยังเหลือเราต้องการแยกอีกเราก็ปลูกไปสักประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ให้เขาแตกกอ แล้วเราก็มาทำแบบนี้อีก เราก็จะได้ข้าวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ซึ่งข้าวจากหนึ่งเมล็ดเนี่ยนะคะ ตุ๊กทำนี้เป็นปีที่สามแล้วที่ทดลองทำดูแล้วก็ได้ผลตอบรับดีมาก เราเราอย่าไปกลัวที่เรามีเมล็ดพันธุ์แท้น้อย แต่เราจงศึกษาว่าเราจะใช้ประโยชน์จากเมล็ดพันธุ์แท้ที่เรามีอยู่น้อยนิดนั้นต่อยอดได้ยังไงนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้แม่ตุ๊กชาวนาฝึกหัดก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวครั้งต่อไปมีกิจกรรมอะไรดีๆกับการทำนาของชาวนาฝึกหัดบ้าง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ เอ่อ ถ่ายทอดในสิ่งที่ตุ๊กทำอาจจะไม่เหมือนคนอื่น เพราะว่าเราทำตามความเข้าใจของเรานะคะ รวมถึง เอ่อ วิธีการและผลการ ผลการทำตอบรับเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะมา จะมาแชร์นะคะ จะมาแชร์ จะมาถ่ายทอดให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ หลังจากเราได้ต้นกล้าที่ฉีกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำต้นกล้าเหล่านั้นนะคะ มาปักลงที่ตะพักที่เราเตรียมไว้นะคะ ตะพักตรงนี้จะอยู่ในคลองด้านหน้าของแปลงนะคะ ซึ่งก่อนที่เรามาปักดำเราก็ได้ทำการเตรียมแปลงโดยการนำไถลากนะคะ มาดึงเพื่อให้ไถให้ดินไม่แน่นนะคะ แล้วก็เมื่อช่วงเช้าของวันนี้ตุ๊กก็ได้เกี่ยวใบแฝกเพื่อเปิดช่องแสงให้กับต้นกล้านะคะ ในระหว่างนี้เราก็ต้องคอยเกี่ยวใบแฝกที่งอกขึ้นมาใหม่ แล้วก็ตัดแต่งกิ่งต้นไม้เพื่อเปิดช่องแสงด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ